กินกับมาได้บ่ วันพุธคนปีซื้อตับมาเหอะ วันนี้เลิกงานแล้วก็มานี่บ้านอิด อันนี้ทีวีตีนเตียงมัน อันตีในกระจกหันกะดารา จันหนึ่งของเมืองไทย เขาส่งมาดัดสันดานอยู่เดนมาร์กนี่ ดัดสันดานปออิดมาดัดสันดานด้วยเห็นมาอยู่เดนมาร์กเนี่ย ดาราในกระจกขนาดดารา ไอ้น้อยดาเฮ้ย ฮั่น ฮั่น เลิกงานแล้วก็มา
หมู
เดินพูดปีซื้อตับมาเหอะตับหมู
พ่อ
ไอ้น้อยห้ามตกเตียงนะเดี๋ยวป้าไป พออิดบินหน้ามาก็มาพองามบ่งาม เนี่ยสภาพแม่ลูกน้อยพอเถอะหมดสภาพละ
ย้ำกันดีด้วย
ไผ่จะไปนับได้รับเมามันเห็นเด้อเดี๋ยวนี้เด้อหมดสภาพละ มันต้องไปเมามาละคนตีถ่ายวิดีโอนี่ยังจะงามกว่ามันก็นี่ใน โอ้ยนี่อย่ามา อ่อนแต่อ่อนหว่า
น้องเอาไม้ น้องเอาไม้จอดหูเนี่ย
แน่ใจว่ามันบ่ฮัก <laughs> ไอ้น้อย มันเอาชุดมันมาเด้อยาวเฟ้ย หันรถทำมาหรอ หัน
เมื่อวานเจอเด็กแมวมาเจอเด็กดอยเด็กแมวเจอกัน
หัน น้อยตัวน้อยมันก็มาแหละอ้วนก่อน
ไอ้นี่เด็กดอย
วัน
แต่กระดอยแต่กระป๋อนสุเทพอะมาจากดอยอะ
เนี่ยมันเอาถุงมือออกได้นะ
เห็นไหม ตัวเล็กนิดเดียวถุงมือออกแล้วเห็นไหม
เตีย งห่มล้มๆจะไปหน้าจะอ่านขอร้องเตอะถุงมือก็ใส่ถุงมือไป
ถอดออกแล้ว
กินก็กินนมอะกินเป็นเวลา <laughs> ไม่ทอดถุงมือชกมวยก็ไผ่หน้ายังป่อเนี่ยหน้ามนอุ้มลุ่มดังอีป่อเนี่ย อีป่อจุเตบเนี่ย จึงว่าอิดไอ้น้อย สายนาที สายนาทีมาจากน้ำบ่แม่นสายฝนบ่ มันหนีจากน้ำของสักคนนี้ จะส่งไปบ้านมัน
บอกเมืองไทยมีน้ำเยอะเลยตั้งตามสายน้ำ
สายนาที อยู่ดีๆพอดูพอมันเอาชุดปนไม้มันยาวยาวดู มัดตีนห้อยได้อยู่น่ะ
อืม
อีดลักของเปิดมา มันตุกแต่ตุกว่าลักชุดโรงพยาบาลพุ่นมา
นึงนักเลยเอามา3-4 ชุดปุ่น
ในเขาพอหน้าอิดก็ว่า
ตาแป้งอ่ะ
อาศิลาพอเหียมันถึงตาแป้งนี่ งามว่าไผ่เป็นนับได้ลักเมามันทำเด้อ
ตาแป้งประเดี๋ยวนี้
พอมันเด้อ หันแล้วยัง พี่ออดยังจะงามกว่ามันกันอ่ะ
ได้เขียนกิ้วเนอะ
มาคิดมาเจียกระทายปีเพราะเอาว่างามมางามอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน ทายงามๆหน่อย
น้องแมมคนนี้แมมคนหลงตัวเองอะแมม
นี่งามงามรักเมาเขาเป็นคนเป็นคนนะเนี่ย
ดูดู ดูดูแมมเขาค้นดู
ไม่ใช่เขาเมาเขานะเขาเมาเขานะ
เออเอาอย่าง
เปิ้นขึ้นไปทำงานกันรักหนีงานนะเดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยการก็มาถึงชั่วโมงก็มาแล้ว
มาถึงชั่วโมงเนี่ยมาแท้ๆแล้วมันเลิกบ่ายโมงนี่9 โมงกว่าซิวละ
เขายังเขาค้นเนี่ย
เนี่ยหันแล้วยังงามอ่ะเอาอีกว่างามก็อ๋อเดี๋ยวพี่พอกระจกดู เออผมมันมางามเนาะ
ผมมางามมากเลย
โตดผมโตดผม ผมมันมางามมันจะค้นมางามโตดผมโตดผม มาพอละไปถ่ายคนเดียวจะอิดไปถ่ายบ้านถ่ายจองก็เตยเนี่ยเอาจะจิ๊บมิดมานี่
ห้องน้องคนจนนะ
ไหนนะลูก
โอ้โหเดี๋ยวนี้
มาอุ้มแล้วนะ มันเขี้ยวมานี่มานี่มานี่
ถ้าเราเอาลูกไปให้เขาดูเนี่ยเดือนหนึ่ง2,500สุด2,600
ดู
ใส่ถุงมือกันใส่ถุงมือกัน ใส่ถุงมือกัน ถุงมือเนี่ยถุงมือที่ป้าแกส่งมาฮื้อเนี่ยไอ้เนอะ
เนี่ยคนรอของพี่อิทนี่
เออนะอีไปสอดถ่ายคนเดียวเตอะ
ได้คนรอของพี่อิท
เอาไปเจ้าตายคนเดียวเตอะในฮะมาตายตัวไรในฮะที่ขาด
เดี๋ยวเดินไปถ่ายมัมบ้านก็พอ
ฮะที่ขาด
นี
เนี่ยบ้านอี
่ อันนี้ออกจากห้องนอนแล้วเด้อ
วิมานชิ้นปี
เอออันนี้ห้องนั่งเล่น
วิมานชิ้นปี
ห้องนั่งเล่นเปิดทีวีไทยดูตัว
โอ้ย เดี๋ยวมาเก็บเขี้ยวไอ้ตัวน้อยเนี่ยมาดูนี่
เนี่ย อันนี้บ้าน เนี่ยแม่ห้องรับแขก นี่ลูกสาวไอ้สุเทพ นี่ลูกสาวเป็น ลูกสาวสุเทพ
เอออีกอะยังแขวนไปอยู่ในห้องโฮมล่มๆเนี่ยคนเชิญไม่เป็นดาราคำเจตนาจะไปนี่
ออดเดินมานี่ละ
เอามาเอาเจ็บเขี้ยว
ได้ไปออดนางพอน้องน้อยฮัน
เอาเจ็บเขี้ยวกับละอ่อนเห็นไหมเจ็บเขี้ยวมา
อืม
บ๊ายบายอีเนี่ย
ป้าดูนี่ชัดๆเด้อ
อืม
ทายดารา
ไอ้นี่สู้กล้องนะดูนี่
อืม
ชูป่อมึงเนี่ยห้ามหันกล้องสักหน่อยเนี่ย
นี่อันนั้นนะพอปะออดนั่น
ป้ามันพูดสู้กล้อง
อะไร
ป้ามันพูดสู้กล้อง
หายังแม่พอหลานแน่
3 ปีก็จะปิกไปอยู่บ้านแล้วนี่อย่าเจน อดเอา
พอยังเจนจมในไปแก้วอย่า
อดเอา3 ปีก็ปิกไปอยู่บ้านละ
อัน
อดเอา ด่ากูเขาปอมึงอย่างอี
แม่อันนี้กำลังได้7
เจน
วันนะแม่นี่น้องน้อย
7 วันเนี่ยฉีระเนี่ยต้องฉีระเนี่ยฉีระ เจ๊
จะดูโทรทัศน์แล้ว
ดูโทรทัศน์แล้วฮัน
เจ๊ ดูโทรทัศน์บอก
<laughs>
เจ๊เอ๋ดูโทรทัศน์บอก หน้ายังปล่อมันเนี่ยมนอุ้มลุ่มมันหน้ายังเทพมนอุ้มลุ่มมาเลย อีจะไปใส่น้องนักมันเจ็บแต่กางเกงนี่มันต้องใส่ก็ได้เนี่ย
มันไม่มีเงิน
อ๋อมันเย็นบ่ ใช้เสื้อยาวเหี่ยวด้วยใช้เสื้อแขนยาวเหี่ยวเขาเนี่ย ไหนนะลูก
ถอนออก
กำลังหลอกค่ะนะ เออไม่ต้องไปอย่างมันนะมันหลอกขาดอยู่ <laughs> ขาเป็นงู
เดี๋ยวลงไปซื้อไอ้น้ำมัน
ขาเป็นยู น้ำมันอย่าง เตี๋ยปู้ซื้อมาเฮือนอะไรอย่างน่ะ
ไอ้นั้นเป็นไอ้
สบู่อาบน้ำแล้วก็ครีมด้วยนะ
โล
โลชั่น
โลชั่น
ที่ทาตัวเนี่ยไง แล้วก็แชมพูสระผม <laughs> มันจะดีไม่ต้องไปอุ้มมันเนอะแล้วก็ลูดใส่มือนะ